ได้อยู่ยอดฟ้าผาสาทประดับมุข อย่าได้ลืมยามทุกข์ผู้ขี่ควายคอนกล้า
หัวเป็นจังได้ต้นบักฮุงนี่กล้าเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดียแต่คือบ่ไปปลูกจักเทื่อนี่ เหลืองก็เฮ่อแล้วนี่นะมันจะเป็นหมากคาถุงได้นี่
ว้ายเป็นหยังมันคือบ่มักกูกูผิดบองใดกูบ่งามบองใด
เอ๊ะบาท
บอกกูแน่
สอน สอนเป็นหยังเดี๋ยวนี้สอน
แม่นหยังพอจะมีอีหยังกับข่อยอีกพ่อใหญ่อันนี้
มันเป็นหยังคือห้อง
โอ้ยข่อยเบิ่งหนังข่อยอินน้ำหนังโอ้ยพ่อใหญ่ก็เป็นบ้าเนาะ
ได้เดี๋ยว กูละ
โอ้ยไปฮอดน้ำต้นไม้จะผลไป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 อย่ามาเว้า
โอ้
โอ้ยรำคาญ
ใจเบิดเว้ยเว้าหยังดอกเฮ้ย
ปาด อุตส่าห์มักมึง ทุ่มเทให้เบิดหัวใจมึงบ่เคยมักกูเลย มึงเป็นหยังคือมีคนใหม่สิไปคือบ่บอกบ่กล่าว แสดงว่ากูอกหักแล้วเบิ่งทรงนี่ บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว กูต้องเปิดเพลงฟัง แล้วกูจะขึ้นนำเพลงเก๋ๆ กูต้องกึบเหล่าพร้อมเด้นี่กูว่าน่ะ มันก็น่าหามาสวง แท็กไลฟ์สดได้ไหมแท็กไปให้อ้ายได้รู้ในเมื่อที่อ้ายมีครูกินดองผูกแขนป้อนไข่คนที่กำลังไลฟ์สดคือคนที่อ้ายทิมไปงานแต่งอ้ายมาบ่ไหวอาทิตย์ห้องให้ลาอำลา เป็นหยังกูคือบ่สมหวังกับความฮักแท้กูบ่ดีหมองใด มึงบอกกูแน่บักหามึงมึงก็ทิมไป กูฮักมึงแท้มึงหูบอกบักควาย เบิดแล้วเบิดแล้วหัวใจกับหลีกูมุนอุยปุยเบิดแล้ว เบิดแล้วความมักมันพังเบิดแล้ว
สอนเป็นหยังลูกเดี๋ยวนี้
บ่มีหยังดอกพอ
หยังเดี๋ยวนี้
พออีน้ำหนาม
ว้าย
เฮ้ย
โอ้ยเฮ็ดให้พ่อตกใจแต่ลูกเอ้ย
ไปไปสิไปไสก็ไปข่อยเบิ่งหนังอยู่พอ
ไหนกับหัวข้าง พ่ออีสนีอยู่บ่
แล้วนี่ได้อีกบาท
โอ้ บักซ้อนบักซ้อนพ่อบักซ้อน
โอ้มันก็อยู่ในหันละ
อ๋อค่ะ
แม่นไปคุยกับมันโลดเพราะมันด่าพ่ออยู่นี่ พ่อมันยาน
ค่ะ บักสอนมึงไห้เฮ็ดหยังนะ บักสอนนะ
มึงเอิ้นไผ
กูเอิ้นผิด
มึงจะมาหยังมึงให้เกียรติคิวกูแน่
โอ้ยงามหลาย
กูชื่อซันนี่
โอ้ ซันนี่บ่คะ
กูบ่งามหม่องใด
งามทุกตรงค่ะ
กูบ่ดีหม่องใด
ดีทุกตรงค่ะ
หรือกูต้องไปผ่าหลี
โอ้ย ผ่าหลีบ่ได้ ผ่าหลีมันเหลือหลายแสน
มื้อนี้มีงานบ้านใด
โอ้ย หนองผักแว่นค่ะ ผู้ชายหลายหลาย
แต่กูได้มาดี
โอ้ย สามสี่ไม้มันก็ได้ค่ะเพื่อน ไปลูก
หน้ากูเปไป
โอ้ย เปแล้ว
กูงาม
โอ้ย มึงงามสุดแล้ว
แสดงว่ามันตาบ่ถึงเลย
แม่น บักห่าน่ะมันตาบ่ถึง
ขี้ร้าย
ขี้ร้ายค่ะ
คือว่ากูงามบ่สุด
แม่น
มึงก็เบิ่ง
สงสัยมันไปเผาถ่านค่ะ
บอกแล้ว ไป ไป เฮาไปจวด
ไป จวด จวด
สามไม้บ่เคยขาด งานวัดจัด
มึงก็เก่ง
เลิศ ไปอีเพื่อน พาไปแต่ไม้เก๋
เก่ง
ไม่ต้องตีก็ได้ ไม่ต้องตีก็ได้ แอคชั่น
ว้า เป็นจังได๋ ต้นบักฮุ่งนี่กล้าเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดี้ย แต่คือบ่ไปปลูกจักเทื่อนี่ เหลืองเอ้อเฮ้อแล้วนี่นะ ที่เป็นหมากคาถุงเด้นี่
ว้าย เป็นหยัง มันคือบ่มักกู กูผิดหม่องใด กูบ่งามหม่องใด บอกกูแน่ บอกกูแน่ สู กูงามปานนี้มึงคือกล้าถิ่มกู บักพากินความเอ้ย
แอคชั่น
บักสอน มึงเป็นหยังอะ บักสอน มึงเป็นหยัง
ผู้ใดสิบักสอน
โอ้ อี นี่
มึงไปยังมึงให้เกียรติคิวกูแน่
โอ้ยไปกูสิพาไปแลนมา ไปเบิ่งหมอลำ
อีคิว
เอา
ต้องถามมึงก่อนกูงามบ่พ่อบอกอีควาย
เออขออีกทีขออีกทีดิ
ไม่ ซินดี้นะพี่ไม่ใช่ซันนี่ซินดี้
ซินดี้ อาลีบ่ได้
มึงมีหมอลำบ้านไหนอีก
โอ้ยน้องพักเรียน
วาย สามใหม่ได้บ่
โอ้ยสามใหม่กูบอกการันตี10ใหม่ขึ้น
จัดเต็ม12ลูกโหลนี่จัดไปห้าวจวด
ไป ดู
ได้ไหมพี่
ได้
เอาจ้า
กูขอ12ใหม่ซะอีหามึงจ่าเต็มลึกสัตว์ไปจวด
จวดค่ะจว
บึ้ม
ดบึ้มไป
ครับ
ได้ไหม
พอแล้ว